สวัสดีค่ะ วันนี้แคร์จากบริษัท World Class Innovation นะคะ วันนี้แคร์จะมาตอบข้อสงสัยของเพื่อนๆนะคะ ว่าทำไมช่วงนี้แคร์รู้สึกว่าผิวดีผิวใสขึ้น มีเพื่อนๆหลายคนบอกว่าแคร์เนี่ยไปฉีดผิวมาหรือเปล่า ไปทำอะไรมาหรือเปล่า แต่จะบอกเลยว่าแคร์มีความลับค่ะ ตัวนี้เลยข้างหน้านี้เลยนะคะ คือเป็นผลิตภัณฑ์ที่แคร์กินมาตลอดนะคะของบริษัท World Class นะคะ คือมันจะช่วยให้ผิวเราเนี่ยจากผิวที่แห้งกร้านเนาะช่วงนี้คือเราแดดแรงมากเลยทั้ง มลภาวะต่างๆนะคะ มันทำให้ผิวแคร์รู้สึกว่ามันอ่อนแอลง ตัวนี้มันจะช่วยในเรื่องของผิวแห้งกร้าน ผิวคล้ำ มันจะช่วยฟื้นฟูทำให้ผิวเราเนี่ยกระจ่างใสขึ้น และอีกอย่างที่สำคัญเลย มันช่วยต่อต้านเม็ดสีเมลานินนะคะ ตัวนี้เยี่ยมมากๆเลยค่ะ นี่นะคะตัวที่แคร์กินอยู่คอลลาพันชี่นะคะ เดี๋ยววันนี้แคร์จะมาสาธิตให้ดูนะคะว่า วิธีการกินเราเนี่ยจะกินยังไงเนาะ เราจะใช้เป็นน้ำธรรมดาหรือว่าน้ำเย็นก็ได้นะคะ แต่ด้วยส่วนตัวแคร์แล้วเนี่ยแคร์จะใช้เป็นน้ำเย็นเพราะว่ากินแล้วมันจะสดชื่นมากๆเลย ตัวผลิตภัณฑ์นะคะจะละลายง่ายมากเลยค่ะ ไม่ว่าทั้งในน้ำธรรมดาหรือน้ำเย็นนะคะ จะสามารถละลายง่ายโดยเร็วมากเลยค่ะ เดี๋ยวแค่จะลองดื่มให้ดูนะคะ โอเคเรียบร้อยค่ะ กลิ่นหอมด้วยนะคะ กลิ่นเกี่ยวกับพวกเบอร์รี่ต่างๆนะคะ เดี๋ยวแค่ลองชิมดูเลยค่ะ หอมหวานอร่อยมากเลย อร่อยมากเลยค่ะ รสชาติหอมหวานด้วยนะคะ หลังจากที่แคร์ดื่มเสร็จแล้วนะคะ แคร์รู้สึกว่าสดชื่นมากๆเลยค่ะ คนไหนที่สนใจนะคะ อยากจะผิวใสเหมือนแคร์นะคะ สามารถเข้าไปในลิงก์ของบริษัท World Class นะคะ ของเรามีหลายช่องทางให้ติดต่อซื้อนะคะFacebook Line นะคะ หรือว่า YouTube นะคะ สามารถไปดูรายละเอียดต่างๆได้นะคะสำหรับวันนี้แคร์ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย